สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
ค่ะวันนี้
มีอะไรมาสักถามลูก
ค่ะ มีคำถามจากแฟนรายการของเราค่ะครูขาจากคุณวันดีปู่แก้วนะคะ
ค่ะ
ถามว่าข้าวใกล้ตั้งท้องเนี่ยควรจะฉีดฮอร์โมนอะไรเพื่อให้ข้าวเนี่ยได้ผลผลิตดี น้ำหนักมากไม่เป็นเชื้อราด้วยค่ะครูขา
อ๋อเอางี้ถ้าบอกว่าใกล้จะตั้งท้องก็คืออายุประมาณสัก40-45 วัน
ค่ะ
คือกรอบของมันอย่างนี้นะลูกนะข้าวเดี๋ยวนี้เราทำข้าวพันธุ์ผสมซึ่งมีอายุเป็นตัวกำหนดเป๊ะเลย นะเช่นว่าอายุ110 วัน120 วันเนี่ยมันก็สามารถที่จะระบุได้ว่าเมื่อนับจากวันอายุเก็บเกี่ยวนะ120 วันนับมา60 วันจะเป็นวันเริ่มการตั้งท้อง
ค่ะ
เพราะนั้นกรอบที่ถามมาวันนี้ก็คืออายุประมาณสัก45-50 วัน
อันนี้คือช่วงก่อนตั้งท้อง
เป็นช่วงที่แตกกอสูงสุดช่วงนี้นะ
อืม
เป็นช่วงที่แตกกอสูงสุดและพร้อมที่จะตั้งท้องเนี่ย
ค่ะ
ฮอร์โมนอะไรที่เหมาะสมบอกไม่มีอะไรหรอกที่จะเหมาะสมถ้าเกิดว่าเราดูแลต้นข้าวให้สมบูรณ์มาปกติ
ค่ะ
นะมีการให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารควบคุมโรคแมลงมาวัชพืชต่างๆมาปกติแล้วเขาเจริญเติบโตแตกกอมีความเขียวสมบูรณ์แล้วไม่มีอะไรที่ต้องเติม
ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเลย
แต่ถ้าเกิดว่าข้าวเราไปกระทบแล้งน้ำไม่พอปุ๋ยไม่สมบูรณ์เนี่ยอาจจะมีการแตกกอไม่เต็มที่อาจจะต้องมีการช่วยเรื่องอาหารเสริมหรือฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นธาตุอาหารรองหรือเป็นคิเลต
อืม
นะเป็นคิเลตคือเข้าทางใบได้ลูก
ค่ะ
นะจะเป็นพวกโพแทสเซียมหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นธาตุอาหาร NPK นั่นแหละเพื่อจะเสริมสร้างความบกพร่อง นี่ในกรณีที่ข้าวเราไม่สมบูรณ์พร้อมนะลูกนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูแลมาตามกำหนดปกติให้ธาตุอาหารความสมบูรณ์ปกติไม่ต้องมีอะไร
ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรแล้ว
ไม่ต้องอะลูกเพราะว่าเพิ่มไปก็เปลืองเปล่าๆ
ค่ะ ในส่วนของเชื้อราล่ะคะครูขา
เรื่องเชื้อราเนี่ยมันเป็นฤดูกาลนะแล้วก็เป็นชนิดพันธุ์ข้าวลูก ข้าวบางพันธุ์เขาต้านทานเชื้อราเช่นสุพรรณบุรี1และกข31เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเชื้อรา
ค่ะ
นะเพราะว่าเขามีปีมีปล้องเขาแกร่งแต่ถ้าเป็นกลุ่มพิษณุโลกหรือข้าวใต้ใบของปทุมเนี่ยจะมีเชื้อรา
อืม
ซึ่งเชื้อราเหล่านี้นะมันมีเกิดจากสภาพแวดล้อมแปลงเป็นหลักก็คืออาจจะหว่านข้าวหนาแน่น
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูง
ค่ะ
มีความชื้นในฤดูการเพาะปลูกนั้นมากก็จะทำให้เชื้อราก็ป้องกันในกลุ่มของยาป้องกันเชื้อราทั่วไป
ค่ะ
ง่ายๆเช่นครับเบนดาซิมอะไรพวกนี้แหละนะ แต่ในส่วนของ สารชีวภาพที่อยากจะแนะนำคือใช้ไตรโคเดอร์มา
ค่ะ
นะถ้าพี่น้องเกษตรกรชาวนารุ่นใหม่เตรียมขั้นตอนเรียนรู้การทำนาตามระบบคือใช้ไตรโคเดอร์มาคลุกเมล็ดใช้ไตรโคเดอร์มาครั้งที่2ในการฉีดพ่นปนกระยาคุมครั้งที่3ในช่วงระยะที่ตั้ง แตกกอสูงสุดคือประมาณ 40-45 วันเนี่ยนะ
ค่ะ
บวกกับยาฆ่าแมลงไปแล้วเนี่ยก็ว่าไปตามกระบวนการก็คือเหลือในไตรโคเดอร์มาใช้ไตรโคเดอร์มาอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องไปใช้อย่างอื่นนะลูก
อืม อันนี้แล้วครูมีสูตรนอกเหนือจากนี้ไหมคะ
มันสูตรเนี่ย มันบอกว่ามันเป็นองค์ความรู้เป็นมาตรฐานกลางๆมันไม่มีอะไรสำเร็จทุกอย่างอะลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการทำงานของเราบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะทำได้ตามที่เราวางแผนทุกอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ตลอด
อืม
นะกรอบของการทำนามันมีช่วงเวลา120วันตั้งแต่การเตรียมแปลงเนี่ยเราต้องดูว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไหมถ้าสถานการณ์เปลี่ยนมีปัญหาอะไรก็ต้องแก้เหตุตามปัจจัยตามเหล่านั้นออกไปเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ตลอดลูก
ค่ะ ค่ะก็คือแก้ไขตามหน้างานพูดง่ายๆ
ใช่ถูกต้องเราวางผังรอบแรกไว้ก่อนวางแผนให้เรียบร้อยแต่ถ้าผิดแผนปุ๊บต้องมีแนวทางมีแผนในการแก้ปัญหาตามทันที
อืมทำนานี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยเนาะครูคะ
ทำไม่ยากลูกแต่ว่าการตัดสินใจเด็ดขาดเนี่ยต้องเร็ว
อ๋อ พูดถึงเรื่องของการตัดสินใจ
นะแต่เราจะไปวิตกจริตไม่ได้ว่าเอ๊ะพอถึงฤดูนั้นต้องทำไอ้นี่ฤดูนี้ต้องทำไอ้นั่นไม่ต้องสังเกตปัจจุบันเป็นหลักจ้ะ
ค่ะเอาละค่ะช่วงสุดท้ายครูมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังไหมคะ
ก็อยากจะฝากพี่น้องว่าณวันนี้นะให้ไตร่ตรองให้ดีเราบางทีเรารับสื่อสารต่างๆเข้ามาไอ้โน่นดีไอ้นั่นดีนะให้คิดให้ดีนะ
ค่ะ
เอาตัวเราเป็นที่ตั้งถ้าร่างกายเราไม่เจ็บไม่ป่วย เราจำเป็นต้องกินยาไหม นะข้าวเหมือนเรานะแต่ถ้าเกิดว่าเอ๊ะร่างกายเราก็รูปร่างเราก็ดีพอสมควรจะต้องไปทำผิวขาวอีกไหมนั่นคือพวกฮอร์โมนทั้งหลายคิดง่ายๆลูกคิดเอาตัวเราเป็นเกณฑ์ลูก
ค่ะ
นะจะได้ไม่ต้องไปหลงกระแสแล้วเสียเงินเสียทองในการซื้อปัจจัยต่างๆเข้ามาโดยที่ไม่สมควรค่ะ
ค่ะวันนี้ได้ความรู้แล้วก็ข้อคิดจากครูสุกรรณ์มากๆเลยนะคะจ๊ะจ๋าขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ